ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม Blacksmith สายฟาร์มฮะคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ดันพายอนชั้น สาม นั่นเองนะ คือในดันนี้เนี่ยเป้าหมายของผมก็คือจะมาล่ามัฟโซฮีนั่นเองนะ ในตัวโซฮีเนี่ยก็จะมีทั้งมีดสติลสติลเลโตนะสติลเลโตแล้วก็หมวกพยาบาลด้วยเนาะแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของตัวน้องโซฮีเนี่ยนั่นก็คือการ์ดของเขานั่นเองเนาะที่เป็นการ์ดการ์ดของมันต้องมีฮะของมันต้องใส่สำหรับสายที่ใช้ skill กันทุกคนเลยฮะในดันดันนี้เนี่ยก็จะมีมอนแถมอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นมูนักบอลกันไม้โยกเยกหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวไฮด้าแต่ไอ้พวกนี้มันมีไม่ค่อยเยอะตัวที่ผมจะตีหลักๆแน่นอนตัวแรกก็จะเป็นโซฮีเนาะแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นมูนักนะเพื่อจะเพื่อจะตีให้มัน เอาชูหรือว่ารองเท้านั่นเองนะของมูนักนะแต่ว่าเจ้าตัวมูนักเนี่ยตอนที่ผมฟาร์มเนี่ยมัน drop ของ rare ของตัวมันออกมาให้ผมนะนั่นเองนะนั่นก็คือนินจาสูตรแต่ว่าเป็นนินจาสูตรรูตันนะสำหรับเจ้าตัวมูนักคือผมเอา Blacksmith มาฟาร์มเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยต่อรอบในการกดหนึ่งกรัมเนี่ย ผมได้มัฟมาไม่ค่อยเยอะเท่ากับสมัยที่ผมเอา Crusader มาฟาร์มอะสมัยที่ผมเอา Crusader มาฟาร์มสิบกรัมเหมือนกันนะได้ได้มัฟมาทั้งสิบกรัมประมาณ เจ็ดแปด มัฟมาแต่ว่าสำหรับ Blacksmith เนี่ยรู้สึกว่าจะเคลียร์มอนช้าเนาะอาจจะเป็นด้วยเลเวลแล้วก็ของผมยังไม่ถึงฮะผมเองก็สลับขวานนะเอาขวานลมมานะเพราะว่าโซฮีเนี่ยเป็นเป็นเป็นธาตุน้ำนะเออ ก็เลยต้องหาขวานลมมาสับนั่นเองนะ ในด้านนี้ก็จะเจอคนมาฟาร์มเยอะหน่อยนะเพราะว่าถือว่าจะเป็นช่วงแรกๆที่เซิร์ฟเปิดมาเนี่ยน่าจะเป็นดันที่นิยมอีกดันหนึ่งเนาะเพื่อมาหาการ์ดกันแล้วก็หามัฟเพราะว่าช่วงแรกๆ buff ของโซฮีเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมประมาณหนึ่งเหมือนกันครับผมแต่ว่าจะได้ออฟอะไรดีๆเนี่ยก็ก็ต้องมาลุ้นเอาอีกทีหนึ่งเนาะ มาโอเคฮะแล้วก็มาดูของที่ผมได้มาจากดันพายอนชั้นสามนะนี่คือหน้าตาขยะที่ผมได้มาทั้งหมดเนาะแล้วก็นี่คืออุปกรณ์ของผมเนาะไปถอยเอาขวานลมมาใช้นะเพื่อเอามาฟาร์มโดยเฉพาะครับผมซึ่งก็ถือว่าผมยังโชคดีอยู่นะตอนที่ผม stream เนี่ยผมก็ได้การ์ดโซฮีมาหนึ่งใบครับผมเออถ้าไม่ได้มาสักใบเนี่ยดูทรงน่าจะแย่เหมือนกันนะก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ฮะแล้วก็นี่คือของที่ได้มาจากดันนี้นะก็คือมัฟได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะแต่ว่าไฮไลท์กลับกลายเป็นนินจาสูตรซะงั้นเดี๋ยวค่อยมาดูออฟนะว่าออฟนินจาสูตรคืออะไรผมเองก็ยังไม่ได้ส่องนะว่าของมันมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาส่องทีเดียวนะอันดับแรกเลยครับผมเดี๋ยวมาเคลียร์ขยะก่อนเนาะเรามาดูว่าขยะในดันนี้เนี่ยได้มาเท่าไหร่นะ ถ้าตัวโซฮีนี่ก็ได้ตาวิ่งมาด้วยนะผมเองก็ต้องเอาไปโยนด้วยนะ ตาวิ่งเอาไปโยนร้านน่าจะคุ้มกว่านะณตอนนี้นะ โอ้ก็แปลกใจเหมือนกันครับผมที่ ขยะในดันนี้ได้ได้เยอะกว่าโคบอลคลิปที่แล้วอีกนะเออเพราะว่าน่าจะที่ได้มาเยอะน่าจะเป็นเพราะกับตาวิ่งนะตาวิ่งเนี่ยผมเอาไปโยนเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกเอาไปตั้งขายประมาณหลักประมาณพันเซนีนะถ้าเราตั้งขายเองนะแต่ว่าถ้าเอาไปโยนก็ปัดปัดไปน่าจะชิ้นละเก้าร้อยนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะทั้งหมดผมได้มาขยะได้มาห้าแสนหกกว่านะเออ มาคราวนี้ก็ถึงไฮไลท์แล้วครับผม โอเคฮะก็คือไอ้ธนูพวกนี้เนี่ยผมก็จะเอามาตีบวกเล่นนะโอ้มีลักสามด้วยนะเผื่อผมอยากจะเล่นฮันนกกับเขาบ้างนะมามาดูไฮไลท์ของดันนี้เนาะนั่นก็คือเอาที่ผมได้รองเท้าจากมูดักมาอันนึงเนาะขอออฟสวยๆละกันนะฟึบโผลักสองนะอาวุธได้เป็นสติลดิโต้เนาะสองสล็อตโอ้อันแรกลักหนึ่งว่ะเฮ้ยไอ้สองสล็อตเนี่ยน่าจะได้มาจากเจ้าโซเดียสเกเลตันเนาะสองสล็อตส่วนซับสล็อตเนี่ยได้มาจากโซฮีครับปึ๊บโอ้โหวิสสองเรียบร้อยนะเน่าอันนี้สามสล็อตปึ๊บอ้าว เอ จี ไอ สามมีราคาครับผมสวยครับอย่างนี้เนี่ยปึ๊บโอ้อินสามปึ๊บโอ้โหวิทหนึ่งโอ้โหก็ยังดีฮะได้ เอ จี ไอ สามมาอันหนึ่งส่วนหัวพยาบาลเนี่ยโอ้โหก็โอ้โห strength สอง <laughs> strength สองเหรอวะเจ้าพวกนี้ก็น่าจะเอาไปโยนลานเนาะอ่ะมาดูไฮไลท์ฮะมัฟมัฟของโซฮีโอ้โหนี่ลักสามเรียบร้อยอะโหลักสามเด็กสามอันนี้พอได้อยู่ครับผมลักหนึ่ง เรียบร้อยนะไม่มี เอ จี ไอ สามเลยเนาะแต่ผมกลับดันได้นินจาสูตรมานะสองออฟครับผมไอตัวนี้นี่ลักสามไม่พอมีดิฟสี่สิบหกด้วยนะถือว่าอันนี้ดีนะแต่ว่าราคาไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะเสียดายมันไม่มีสล็อตฮะเสียดายมากเลยมาเดี๋ยวเราไปดูราคากันเนาะ โอเคทุกคนผมก็เช็คราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือต้องบอกว่าราคามันเนี่ยมันมันมันเป็นราคาณตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยผมก็จะตั้งราคาที่มันควรจะขายออกครับผมตัวมัฟที่แพงน่าจะเป็นตัวนี้เนาะส่วนเจ้าตัวนินจาสูตรเนี่ยผมก็จะไม่รวมเข้าไปนะเพราะว่าผมตั้งจากความรู้สึกเอานะเพราะว่าในในในตลาดมันไม่มีครับผมส่วนไอ้พวกนี้ก็จะราคาประมาณนี้ครับขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราก็มารวมกันเลยเนาะ ตัวมัฟที่แพงที่สุดน่าจะเป็นตัวเด็กสามเนาะก็ก็ลองลองดูนะเผื่อมันขายออกเนาะแล้วก็มีลักสามสองอันเนาะส่วนพวกสติลลิโต้นี่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ ก็จะมีตัว สาม เอ นะก็จะมีราคาประมาณหนึ่งส่วนขาเนี่ยขานี่น่าสนใจครับเพราะว่าขาแต่ละ rate เนี่ยราคาแรงนะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ขยะขยะอยู่ที่ห้า ผมตั้งเป็นห้าแสนห้าเนาะแล้วก็บวก ก็ถือว่าได้น้อยกว่าโคโบเลยนะ เออ ถ้าไม่ได้การ์ดโซฮีผมว่าน่าจะแย่นะ มัฟเนี่ย ถ้าออฟไม่ดีคือราคาแบบระยำมากเลยนะ <laughs> ราคาแบบโอ้โห น่าจะต่ำกว่าสามสี่หมื่นสามหมื่นได้เลยครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาหักต้นทุนอีกครับผมคราวนี้เนี่ย กำนะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยอยู่ที่ห้า ห้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์เนาะ แล้วก็เท่ากับลบวิงกับเร่งฮะรวมไปเป็นห้าหมื่นเนาะ ส่วนค่า buff อาหารเนี่ยก็สิบกรัมก็ห้าหมื่นเหมือนกันก็จะเป็นลบอีกแสนหนึ่งเนาะและนี่คือกำไรที่ผมได้มานะได้ได้ ได้น้อยกว่าโคโบอีกนะคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมเจ้า rate เจ้า rate มัฟเนี่ยค่อนข้างจะ drop ยากนะ drop ยากมากบางกรัมเนี่ยผมแทบไม่ได้อะไรเลยนะถ้าผมไม่ได้การ์ดมาด้วยเนี่ยรับรองนะว่าอาจจะมีเจ๊งแน่นอนครับผมก็ถือว่ามาลองให้ดูแล้วกันนะตัวที่แนะนำให้มาฟาร์ม น่าจะเป็น Crusader เนาะเออ Crusader น่าจะฟาร์มเร็วมากกว่านี้อยู่ฮะได้อาจจะได้มัฟเยอะกว่านี้แต่ว่ามันก็ต้องลุ้นออฟอีกทีนั่นเองนะเออ มาโอเคครับทุกคนนะ ก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ